และทุกคนได้เป็นที่พอใจใช่ไหม
เราได้หนึ่งวิดีโออย่างสวย ส่งได้นะ
ได้ นี่ดูรูปนี่ เพื่อนถ่าย ได้ใช่ไหม
สวยนะ
ลงเร็วมาก
สวยนะ
บันทึกแล้วเรียบร้อย
สวยมาก เดี๋ยวรอคุณนาย
อาบแดดสมัยใหม่เซรีนา <laughs> เซรีนาที่มาทำอาบแดด <laughs> เทือเทีย โอ้โห เอาไปลงน้ำลงน้ำทีนี้วิ่งวิ่งลงน้ำ วิ่งลงน้ำเลยด่วนจุดเลย วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำ
Selina vill gå till djupa med mig. Jag bär dig ju.
อ่ะยิ้มหน่อยลูกเซเซยิ้มให้แม่หน่อย ทุกคนยิ้มให้แม่หน่อย เย้ยิ้มให้หน่อย เล่นน้ำเล่นน้ำต้อมเต็ม เล่นน้ำกับพี่อลิสครับผม บรรยากาศดีมากเลยวันนี้
ดูเป็ด
ดูเป็ดเหรอ
Quack, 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 quack.
นี่ไหนเป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหน โอ้ยเป็ดอยู่นู่น เป็ดอยู่นู่น